ซื้อคันนี้ไปประหยัดไปแล้วถึง 550,000 บาท จากรถใหม่ป้ายแดง 1,529,000 บาท สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 นะครับ วันนี้นะครับ EP นี้นะครับนัทพาชมนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ คันนี้รถสวยนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ 2.4 GT Premium นะครับ 4WD นะครับ รถจดทะเบียนปี 2020 นะครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้งานไมล์น้อยนะครับ 34,000 กิโลเมตรนะครับ รถยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์นะครับ ถึงปี 2023 เลยนะครับ ซื้อคันนี้ไปนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ คุ้มจริงนะครับ จากรถใหม่ป้ายแดงนะครับ 1,529,000 บาทนะครับ กับราคาพิเศษนะครับ ทุกคนจะร้องว้าวเลยนะครับ ว่าราคาคันนี้ถูกจริงนะครับเอาขายเพียงนะครับ 979,000 บาทนะครับ ซื้อเจ้า Pajero Sport คันนี้ไปนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ลูกค้าประหยัดเงินไปแล้วนะครับ ถึง 550,000 บาทเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับไม่ว่าด้านนอกและด้านในนะครับ ดีไซน์แบบสปอร์ตสุดหรูแบบพรีเมียมนะครับ เป็นรถระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ กู้ได้เต็มนะครับ ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ซื้อได้ทุกอาชีพนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย ผ่อนได้สูงสุดถึง 84 เดือนออกง่าย ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ซื้อรถที่นี่นะครับ เรามีใบรับประกันการตรวจสภาพนะครับ การันตีรถทุกคันนะครับของเราที่ ขายอยู่นะครับ รับประกันเลยนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชันนะครับว่า เจ้า All New Pajero Sport นะครับ ตัวท็อปสุด 2.4 GT Premium คันนี้นะครับ มีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ และรถสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามนัดไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมออปชันกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านกันชนหน้านะครับ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ 6 ตำแหน่งนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกล้องนะครับ 360 วิวนะครับ กล้องรอบคันเลยนะครับ ด้านกระจังหน้านะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ กระจังหน้ารังผึ้งสีดำนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ด้านล่างนะครับ กล้องนะครับจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ กล้องนะครับซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 ตำแหน่งนะครับ ด้านล่างนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ครู่หน้าเลยนะครับ ชุดครอบไฟตัดหมอกนะครับ เป็นสีดำนะครับ ถัดมานะครับ ระบบไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-Xenon นะครับ มาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันแบบ LED เลยนะครับ ด้านฝากระโปรงหน้านะครับ ตกแต่งด้วยโลโก้นะครับ Pajero Sport นะครับ สีดำเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ ทั้ง 4 ล้อนะครับ เป็นสีดำนะครับ ถัดมานะครับ ด้านล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ สี two-tone นะครับ ระบบเบรก ABS นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ คันนี้นะครับยางยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับดอกยางยังเหลือเยอะนะครับ มาพร้อมยางนะครับ265 60 R18 นะครับแม็กอัลลอยสี two-tone เลยนะครับ ด้านข้างของเขานะครับตกแต่งด้วยบันไดนะครับซ้ายขวานะครับ กระจกมองข้างนะครับจุดครอบกระจกมองข้างนะครับแบบโครเมียมนะครับกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างของเขาปรับไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้านะครับ มาพร้อมเลนกล้องนะครับ360วิวนะครับคันนี้ ออปชั่นมาเต็มเหมือนกันนะครับด้านนอกนะครับ ด้านข้างประตูนะครับตกแต่งนะครับด้วย สีดำนะครับ มือเปิดประตูนะครับด้านนอกนะครับแบบโครเมียมนะครับประตูคู่หน้ามาพร้อมปุ่มกดปลดล็อกล็อกรถเลยนะครับกุญแจรีโมทนะครับ สวยจริงนะครับคันนี้ราคาคุ้มมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นล้อหลังนะครับระบบเบรกนะครับติดเบรก4ล้อเลยนะครับ ด้านบนนะครับตกแต่งด้วยราวหลังคานะครับสีเทาเลยนะครับ ถัดมาด้านท้ายนะครับ ระบบไฟท้ายนะครับแบบ LED นะครับ กันชนนะครับด้านหลังนะครับสีทูโทนนะครับสีขาวตัดด้วยสีเงินนะครับ ตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับตรงท้ายกันชนนะครับ ด้านกันชนหลังนะครับมาพร้อมนะครับสเกิร์ตหลังนะครับสีดำเลยนะครับเซ็นเซอร์หลังนะครับ6ตำแหน่งเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับด้านหลังนะครับ6ตำแหน่งเหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ ไฟท้ายแบบ LED นะครับมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับด้านท้ายนะครับมีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ มือเปิดนะครับด้านท้ายนะครับตกแต่งด้วยคิ้วกันชนนะครับ แบบโครเมียมนะครับด้านหลังเลยนะครับมาพร้อมกล้องนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านท้ายก็จะมีโลโก้นะครับ Pajero Sport นะครับแบบโครเมียมนะครับแล้วก็รุ่นของเขานะครับ 4WD นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ภายนอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าเดี๋ยวเราไปชมออปชันด้านในกันต่อนะครับว่าเจ้า Mitsubishi Pajero Sport ตัวท็อปสุด 2.4 GT Premium 4WD คันนี้นะครับมีออปชันอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถ7ที่นั่งนะครับรถครอบครัวนะครับไปไหนไปได้หลายคนนะครับภายในสปอร์ตหรูหรานะครับแบบพรีเมียมเลยนะครับ เบาะของเขานะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับจากศูนย์เลยนะครับ ด้านหลังนะครับมีจอนะครับเพดานนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูหนังฟังเพลงนะครับ สะดวกสบายนะครับ ถัดมาด้านหน้านะครับ เบาะคู่หน้านะครับของเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายต่อการขับขี่นะครับ ออปชั่นเต็มๆนะครับ ออปชั่นเยอะมากนะครับ full option เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ต่อกันเลยนะครับ ด้านพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับ มาพร้อม multifunction นะครับ ออปชั่นเต็มเลยนะครับคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น cruise control นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมที่ปรับเปลี่ยนเกียร์นะครับ ตรงพวงมาลัยนะครับ สุดจริงนะครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 34,616 กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ รถคันนี้นะครับ ยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์นะครับ ถึงปี 2023 เลยนะครับ ภายในสุดพรีเมียมนะครับ ถัดมานะครับ ด้านเครื่องเล่นนะครับ มาพร้อมหน้าจอนะครับ ทัชสกรีนนะครับ รองรับนะครับ ระบบนำทางนะครับ โทรศัพท์ ออปชั่นเยอะมากนะครับคันนี้นะครับ ราคาไม่ถึงล้านนะครับ เครื่องเล่นนะครับ วิทยุ CD MP3 AUX USB นะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายนะครับ มาพร้อมระบบนำทางในตัวเลยนะครับ ขณะถอยนะครับก็จะมีกล้องนะครับ รอบคันเลยนะครับ ลูกค้าสุดจริงนะครับคันนี้ ถัดมานะครับ ด้านแอร์นะครับ เป็นแอร์ออโต้นะครับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาเลยนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่ปรับเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นควบคุมนะครับ การลงทางลาดชันนะครับ เบรกมือแบบไฟฟ้าเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ ตัวปุ่มกด Start Engine นะครับ Stop and Start นะครับ ระบบบังคับการลื่นไถลของรถนะครับ ควบคุมการทรงตัวนะครับ แล้วก็จะมี park sensor นะครับ ระบบการเตือนการชนรถคันด้านหน้านะครับ Full Option มากเลยนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบถุงลมนิรภัยนะครับ 5 ใบนะครับ ด้านหน้า 3 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีก 2 ตำแหน่งนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับคันนี้สามารถนัดดูรถกับผมได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ตลาดรถกลางคืนนะครับ เราเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน EP หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นัดลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ